คบกับผมเถอะนะครับคุณแนน ถ้าคุณแนนคบกับผม เงินสดในกระเป๋านี้จะเป็นของคุณแนนทันทีครับ
คบกับผมนะครับคุณแนน ผมมีที่ดินมากที่สุดในจังหวัดมุกดาหารโฉนดที่ดินทั้งหมดนี้ผมยกให้คุณเลยนะครับ
ส่วนผม มารับออเดอร์ครับ ไม่ทราบว่าจะสั่งอะไรไหมครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
เชิญพวกคุณนั่งก่อนนะคะ ส่วนอาหาร ฉันขอเป็นอย่างที่แพงที่สุดแล้วกันค่ะ
ได้ครับ รอสักครู่นะครับ เชิญนะครับ
คุณบุตรคะ รบกวนเอาสัญญาและรายการหนี้สินให้คุณทั้งสองคนดูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะคุณแนน อย่างที่พวกคุณทราบกันดีนะคะ บริษัทของเราขาดทุน ถ้าใครเข้ามาช่วยได้ คุณแนนจะแต่งงานกับคนนั้นค่ะ
ผมช่วยได้ครับ ที่ดินผมขายได้หลายล้าน แต่งกับผมเถอะนะครับ
แต่งกับผมดีกว่านะครับ ผมมีเงินสด ไม่ต้องรอขายที่ดิน ที่ไม่รู้เมื่อไหร่จะขายได้ครับ
อ้าวคุณพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความตามที่พูดไงครับ ความหล่อก็ไม่สู้ผม คุณยังกล้ามาอีกเหรอครับ
อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ
คุณแนนคะ ศาลสั่งให้บริษัทเราล้มละลายแล้วค่ะ เงินในบัญชีทั้งหมดก็โดนอายัด จะทำยังไงดีคะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณบุตร เดือนนี้ฉันคงไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนคุณ นี่ค่ะ โทรศัพท์และกุญแจรถของฉัน คุณรับไว้นะคะ
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกนะคะ ฉันไม่เอาเงินเดือนก็ได้ คุณแนนอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
คุณรับไว้เถอะค่ะ แล้วเอาไปขาย คุณยังต้องจ่ายค่ารักษาของแม่คุณอยู่นะคะ
เงินเดือนจ่ายพนักงานก็ยังไม่มีแบบนี้ผมไม่กล้าเสี่ยงหรอกนะครับ ผมขอตัวก่อนแล้วกัน
ส่วนผมไม่มีปัญหานะครับ เงินเล็กน้อยแค่นี้ ผมจ่ายไวครับ
ฉันดีใจมากเลยนะคะ ที่คุณบิวยินดีที่จะอยู่เคียงข้างฉัน ถ้าอย่างนั้นช่วยเซ็นสัญญาก่อนแต่งงานได้ไหมคะ
ได้สิครับ เดี๋ยวนะครับ ในสัญญาผมต้องใช้หนี้ให้คุณด้วยเหรอครับ และยังให้ผมจ่ายเงินเดือนให้คุณอีกเดือนละตั้ง100,000 บาท ผมว่ามันมากไปนะครับ ผู้หญิงแต่งงานไปก็แค่เลี้ยงลูกอยู่บ้าน จะเอาเงินเดือนไปทำไมตั้งมากมายครับ
ถ้าคุณยอมรับเงื่อนไขนี้ไม่ได้ ฉันก็ไม่แต่งค่ะ
ผมว่าคุณเปลี่ยนเงื่อนไขเถอะนะครับ ตอนนี้คุณเองก็ไม่ใช่ประธานบริษัทแล้ว แต่คุณเป็นแค่ผู้หญิงที่มีแค่ตัวดีแค่ไหนแล้วครับ ที่ผมยังจะแต่งงานด้วย
คุณครับ ช่วยพูดจาให้เกียรติสุภาพสตรีบ้างนะครับ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยวะ เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ มีปัญญามาเลี้ยงดูเขาหรือไง
ถึงผมไม่มีปัญญาจ่ายเดือนละ100,000แต่ผมกล้าพูดได้เลยนะครับ ว่าผมจะให้เกียรติภรรยาไปตลอดชีวิต
ว่ายังไงล่ะครับคุณแนน คุณแนนจะเลือกคนไหนครับ ระหว่างใช้ชีวิตสบายๆไปตลอดชาติ หรือจะเลือกกัดก้อนเกลือกิน กับเด็กเสียกระจอกกระจอก
คุณบิวคะ วันนี้คุณช่วยจ่ายค่าอาหารก่อนได้ไหมคะ วันนี้ฉันคงจ่ายไม่ไหว
ถ้าคุณเลือกผม ผมก็จะจ่ายให้ แต่ถ้าไม่ แม้แต่สตางค์เดียว คุณก็จะหวังว่าจะได้จากผม
เดี๋ยวผมจ่ายเองครับ มื้อนี้ผมขอเลี้ยงคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าฉันจะเลือกใคร
แล้วอย่ามาง้อผมแล้วกัน
ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณ แต่ผมทนไม่ได้ที่เห็นสามีมองภรรยาเป็นแค่แม่บ้าน ทั้งที่เธอก็เป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่ง
คุณไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ เพราะเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นแค่การทดสอบเท่านั้น
ทดสอบเหรอครับ ทดสอบอะไรครับ ผมงงไปหมดแล้ว
คุณจำไม่ได้หรอคะ ว่าเราเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
รอแป๊บนึงนะครับ คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำยังไงดีเนี่ย คนก็สำคัญ งานก็ต้องไปสัมภาษณ์ เอาวะ ช่วยคนก่อนแล้วกัน
คุณบุตรคะ คุณมีเรื่องอะไรกังวลใจหรือเปล่าคะ
ก็วันก่อนฉันนัดสัมภาษณ์งานตำแหน่งผู้จัดการนะสิคะ อยู่ดีๆก็ไม่มา ติดต่อก็ไม่ได้ คนเก่งๆแบบนั้น ฉันเสียดายค่ะ
ฉันตามหาคุณตั้งนาน ในที่สุดก็ได้เจอสักที ฉันหวังว่าคุณจะยินดีร่วมงานกับบริษัทของฉันนะคะ
ผมยินดีครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะแต่งงานกับคุณเอง และผมจะฟื้นฟูบริษัทคุณให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ใครบอกคุณคะ ว่าบริษัทของฉันล้มละลาย มันเป็นแค่การแสดงเท่านั้นค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็ลองถามเลขาฉันดูได้เลยค่ะ คุณบุตร
ที่คุณแนนพูดมาคือเรื่องจริงค่ะ คุณแนนแค่ต้องการทดสอบว่าใครจะจริงใจ และเหมาะที่คุณแนนจะแต่งงานด้วยก็เท่านั้นเองค่ะ
เพราะว่าสำหรับฉันแล้ว คู่ชีวิตที่ดี อาจไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด ฉลาดที่สุด หรือดูดีที่สุด แต่เป็นคนที่แคร์เรามากที่สุด ขอบคุณนะคะคุณเฟิร์ส ที่คุณเป็นคนนั้น